สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่รายการทำอาหาร รายการที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าการทำอาหารนั้นเป็นเรื่องง่าย โดยผู้สนับสนุนรายการของเราคือน้ำพริกแกงคุณนัน เมนูพิเศษในวันนี้ที่เชฟบีจะขอนำเสนอคือปีกไก่บนทอดจิ้มแจ่ว ฟังดูเป็นเมนูธรรมดานะคะ แต่ว่าเราจะทำให้พิเศษได้ด้วยผลิตภัณฑ์จากน้ำพริกแกงคุณนันท์ค่ะ ส่วนประกอบนะคะ มีหอมเจียวตราคุณนันท์ กระเทียมเจียวตราคุณนันท์ ข้าวคั่วตราคุณนันท์ พริกขี้หนูสวนป่นคั่วตราคุณนันท์ น้ำมะนาว น้ำปลา เริ่มกันเลยนะคะ ส่วนประกอบของการทำน้ำจิ้มแจ่ว สูตรความชอบของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ที่เชฟบีเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของน้ำพริกคุณนันท์เพราะของเขาดีมีคุณภาพ จริงดีจริงๆนะคะ เรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกเราใช้พริกขี้หนูสวนคั่วป่นตราคุณนันท์ เป็นพริกที่คัดผ่านการคัดสรรแล้วนำมาคั่วบดเพิ่มความหอมและเผ็ด ได้ดีเลยนะคะ ตามความชอบนะคะ เชฟบีชอบทานเผ็ดนิดนึง เชฟบีก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ ส่วนประกอบต่อไปคือข้าวคั่ว อันนี้เป็นข้าวคั่วข้าวเหนียวใหม่นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพจากน้ำพริกแกงคุณนันท์เช่นกัน เติมในอัตราส่วนประมาณเท่าๆกันนะคะ แต่ข้าวคั่วถ้าเราใส่มากจะทำให้น้ำจิ้มของเรามีความเข้มข้นมาก ซึ่งเชฟบีจะเลือกครึ่งหนึ่งของที่เราใส่พริกป่นเข้าไปนะคะ ต่อจากนั้น น้ำมะนาว1ส่วนค่ะ น้ำปลา1ส่วนนะคะ ทำให้เข้ากัน กลิ่นหอมของข้าวคั่วและพริกป่นคั่วเมื่อผสมกับน้ำปลาและน้ำมะนาว ยิ่งหอม หอมมากๆจริงๆค่ะ ตอนนี้น้ำจิ้มแจ่วของเราก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนประกอบต่างๆเข้ากันได้ดีนะคะ ทีนี้เราจะเริ่มจัดใส่จานแล้วนะคะ โอ้น้ำจิ้มแจ่วของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ขั้นตอนต่อไป กระเทียมเจียวตราคุณนัน เรามาทานคู่กับไก่ทอด ใส่เข้าไปเลยนะคะ ทานเยอะ ชอบทานกระเทียมเจียวเยอะ ก็ใส่เยอะ ชอบทานกระเทียมเจียวน้อย ก็ใส่น้อยหน่อยนะคะ หอมเจียวตราคุณนัน สามารถทานคู่กับไก่ทอดก็ได้ เมนูนี้เราจะเลือกใช้ทั้งสองผลิตภัณฑ์ ทั้งกระเทียมเจียวและหอมเจียวตราคุณนันนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ทำทานให้คุณพ่อบ้านที่อยู่ที่บ้านหน้าทีวีก็จะอร่อยมากขึ้นนะคะ ลองดูนะคะ อาหารลองประยุกต์ทำดู อาหารไทยทำง่ายๆ ด้วยน้ำพริกแกงคุณนัน เชฟวี การันตีค่ะ